สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายธรหลกกล้าเด้อค่ะเด้อ จะลงนาปีแล้วเด้อ จ้างเขาเจ้าดอกพี่น้อง คันหลกเองนี่บ่ไหวดอก บ่สู้พี่น้อง เคียงบ่แข็งปานนั้น อาศัยจ้างคนเอาพุ้นน่ะ โอ้ ได้หลายคนเติบอยู่ค่ะพี่น้อง ปะเฮาไปเบิ่งเลยว่ามื้อนี้ได้พนักงานจักคนพี่น้องมาหลกกล้าให้ค่ะ โอ้ เป็นตาได้หลายคนอยู่ ยายธรก็มาสวยสวยดอก เพิ่นละหลกได้หลายเลยเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง เห็นบ่ หลกง่ายหรือเปล่า ไม่ง่าย ไม่ง่ายเหรอ
มันไม่ง่าย
โอ้ หลกได้หลายแล้วตัวเนี่ย
โอ้ยเรียนมามันก็จังซี่ละ
โอ้ บ่
จังหวัดผู้เสีย
บ่ ยอดเด็กน้อยมาพากูถ่ายลงนี่ เขาเจ้าสิบ่ว่ากูใส่แรงงานเด็กน้อยบ่น้อ เฮ้อ เดี๋ยวยายธรสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยก็มาหลกกล้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่แรงงานเด็กน้อยสิบ่ผิดกฎหมายบ่น้อบัดนี้ จนว่าน้อยบ่น้อยก็เบิ่งพี่น้อง มันบ่ได้อันโกงโกหลกคือเพิ่นเนี่ย มันเอาตังมานั่งหลกเลยนู่นน่ะ เด็กน้อยอีห่าอีเพี้ยน <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ดูผิดตอนแม่นวะ พุ่นน่ะ ปาดมัดกล้ามันก็เฮ็ดให้ยายธรมีแต่มัดใหญ่ๆ มันงามๆ พี่น้องมึงเนี่ย มาเด้อ มาเด้อค่ะ ขอกำลังใจให้พนักงานหลกกล้าให้ยายธรเนี่ยเด้อค่ะเด้อ เนาะ เป็นตะม่วนเว้ย เดี๋ยวยายธรสิมาหลกต่าวนำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง พุ่นน่ะ จะหลกให้หมดนี่เลย แล้วก็จะไปดำพี่น้อง บรรยากาศหลกกล้ามาสู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ก็ดีดีดอก อากาศพี่น้องจ๋า บ่ฮ้อนเด้เด่นครึ้ม ขี้ฟ้ามา โอ้ ถืกมื้อคักว่า มื้ออื่นภาวนาว่าดำนานี่เนาะพี่น้อง ก็คือสิบ่แดด ก็สิบดให้ชาวไร่ชาวนาได้ดำนาดีๆ เด้ การที่มีแดดมันก็ได้เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกได้หลายคือว่าล่ะเนาะพี่น้อง กล้าก็งามๆ เขาเจ้าก็ต่าวให้ มีแต่ผู้หลกให้ยายธรมัดใหญ่ๆ ค่ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่ยายธรแป๊บหนึ่งก็ลอยมาใหญ่ลักหัวกับพี่น้อง หญ้าก็งามพร้อม บ่ว่างามแต่กล้าได้ก็ได้ เดี๋ยวยายธรสิมาโชว์ลีลาสเต็ปสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่าแล้วไฮ่หนึ่งแล้วค่ะ นี่ไฮ่หนึ่งยายธรก็สิมาหลกนำเพิ่นจักคราวหนึ่ง แล้วก็สิลอยไปค่ะพี่น้อง แล้วก็สิลอยเมือบ้านดอก เพราะว่าคันสิหลกแบบว่า ตั้งแต่ตำอิดตำก้อยจนแล้วสุดตานี่บ่ไหวพี่น้อง คิงบ่แข็งเด้ คันดำนานี่สู้ตายอยู่ค่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้จ้างเพิ่นก็เลยบ่เอาไม้ทอบกล้ามา ก็เลยสิมาทอบใส่กันแทนนา เว้าพื้นถึงเซียนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอาอาวุธของเพิ่นมาดอก บ่ว่ากะละมังแหน่ แป้นแหน่ เพิ่นสิเอามาทอบของเพิ่นเองค่ะพี่น้องนี่ สวยงามไหม มัดกล้ายายธรค่ะพี่น้องนี่ล่ะ เอาอากาศบรรยากาศดีๆ ค่ะพี่น้อง ปีละครั้งนี่แหละเนาะ แนวชาวไร่ชาวนาเนาได้เฮ็ดนาจังซี่ก็ดีใจอะเด้พี่น้อง น้ำนี่สูบ สูบเด้อพี่น้องเด้อ สูบให้เพิ่นหลกกล้าได้นี่นะ ฝนตกดีอยู่แต่หังบ่ได้น้ำเต็มที่ปานใดค่ะพี่น้อง เอาขอบคุณทุกคนที่เบิ่งค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ชาวนาเกษตรกรเนี่ยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า